สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ The Naka Phuket วันนี้นะคะบูมาพักที่โรงแรม The Naka Phuket นะคะ ก็แบบวันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยห้องทุกห้องคือเป็น Sea View หมดเลย แล้วก็ห้องที่เบลเลือกมาพักในวันนี้นะคะ เป็น one bedroom pool villa High Bay นั่นเองนะจ๊ะ ก็คือเปิดมาปึ๊บก็คือเจอทะเลเลย คือเดี๋ยวเบลจะพาไปดูนะว่าที่นี่มี facility อะไรบ้างนะจ๊ะ แล้วก็สมควรมาพักไหมอยากบอกเลยว่าตอนที่จองเนี่ยใช้โปรโมชั่นเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นที่ดีแบบมากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยห้องที่เบลอยู่เนี่ยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าๆนะคะ ต่อคืนนะ แต่ว่าพอใช้โปรโมชั่นเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือลดลงมาเยอะมาก คือคุ้มมากถ้าสมมติว่าใครอยากมา ซึ่งจากโปรโมชั่นนี้นะคะ ทางโรงแรมก็แบบว่าให้ gift กับเราอีกนะคะ ก็คือเป็น gift ที่เราสามารถที่จะเลือกได้ สอง อย่างจาก ห้า อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร ซึ่งคุ้มมากๆ มันจะแบบเป็นแบบว่า breakfast ลอยน้ำ หรือว่าเป็นแบบ brunch ลอยน้ำ หรือจะเป็นแบบว่าเอิ่มสามารถที่จะใช้จ่ายภายในโรงแรมได้ หนึ่งพัน บาทดูแบบอะไรแบบคือเยอะมาก เอาคุ้มมากอะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะ ก็บอกเลยว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่แบบว่าสำหรับคนที่แบบอยากมาพักผ่อนจริงๆนะ เพราะว่ามันมีแบบ facility ค่อนข้างครบมากๆ มี Kids Club นะคะ ให้สำหรับเด็กๆ คุณหนูๆ หรือว่าจะเป็นแบบว่า Fitness Center จะมีคลาสแบบโยคะคลาส พิลาทิสคลาส คือครบมากอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสปาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่นี่ที่แบบว่าเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือเป็น Infinity Pool นั่นเอง มองไปคือติดทะเลเลย แล้วก็แบบ โอ๊ย สวยอะ อันนี้คือมินิบาร์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือกินฟรีหมดเลยนะจ๊ะ ข้างใต้นี้ก็คือตู้เย็น อ่า อันนี้คือฟรีหมดเลยนะคะ ฟรีหมดเลย ว้าว อันนี้เป็น outdoor bathtub นะคะ นี่ใหญ่อะ <laughs> ข้างในปูด้วยกระเบื้องสีดำนะจ๊ะ แล้วข้างบนก็คือจะเป็นระแนงไม้นะคะ ปึ๊บ ที่นี่คือใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ชันมากๆ คือวิลล่าแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันอย่างเงี้ย แล้วก็สถานที่ที่จะแบบไปกินข้าว หรือ beachfront อะไรเงี้ย ก็คืออยู่ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นก็คือเราจะใช้แบบรถ buggy ธรรมดารถกอล์ฟทั่วไปก็คือไม่ไหวนะจ๊ะ ก็เลยต้องนั่งเป็นรถสองแถวแบบนี้ เวลาที่จะไปจุดไหนก็คือ <laughs> อุ๊ยหน้าสดมาก ก็คือเวลาที่จะไปจุดไหนเนี่ยก็คือจะต้องนั่งเป็นรถสองแถวไปนะคะ ก็คือจะเป็นรถสองแถวของโรงทางโรงแรมนั่นเองนะจ๊ะ ก็นั่งชมวิวกันไปสวยๆ อันนี้เนยธรรมดานะคะ เนยกระเทียมแล้วก็เนยปาปริก้า ขนมปังนี่คืออุ่นมาแบบร้อนๆเลย นะคะ ทุกคนกิจกรรมวันนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้กินข้าวเช้าไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คืออากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะ แต่ก็กลัวว่าจะฝนตกนะ แต่ก็ คือเดี๋ยวเราจะไปสปากันนะจ๊ะ ก็ relax ผ่อนคลายนิดนึงใดๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเราค่อย มาถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่คือสวยมากดูสิ ดูสวยมาก สวยมาก อ่าแล้วสระว่ายน้ำข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Infinity Pool เดี๋ยวเราก็จะมานอนเกิกกิ้งกันอยู่แถวนี้มาถ่ายรูป โอ้ยหน้าสด ก็คือจะไปสปานั่นแหละ ก็เลยไม่แต่งหน้าใดๆมาเลยนะจ๊ะ เอออันนี้คือรถสองแถวนะคะ ที่เราใช้เดินทางไปไหนมาไหนในโรงแรมนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ vlog นี้ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ จะพาไปเที่ยวเรื่อยๆเลยนะคะ พาไปกินเรื่อยๆ แล้วก็จะมารีวิวอะไรหลายๆอย่างให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน ใครมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวไว้จะมาตอบ หรือว่าใครอยากให้เบลทำคลิปอะไรก็บอกเบลได้นะคะ เดี๋ยวไว้เบลจะมาทำคลิปให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอตัวไปเที่ยวก่อนพระอาทิตย์กำลังแบบแสงดีม กทุกคน เราจะต้องไปถ่ายรูปนะจ๊ะ ซึ่งที่นี่วิวถ่ายรูปคือดี ดีมากอะล่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย